คราวนี้ไปกันที่ประชาธิปัตย์บ้างดิ
ประชาธิปัตย์
เออ
อ ย่าไปคิดว่าประชาธิปัตย์มีแต่เลือดไหลออกเลือดไหลออกนะเขาก็มีอีเวนต์อื่นๆด้วยนะ
ก็เมื่อวานคุณองอาจ คล้ามไพบูลย์ในฐานะที่เป็นรองหัวหน้าพรรคแล้วก็เป็นประธานภาคกทมของประชาธิปัตย์
ค่ะ
ก็จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวผอ.เลือกตั้งผู้ว่ากทมและสก
ค่ะ
นั่นก็คือ
คุณปริญค่ะรู้จักชื่อนี้ไหมคะ
คุณปริญ พานิชภักดิ์ลูกชายของดร.
ใช่ค่ะรองหัวหน้าพรรค
สุภชัยพานิชภักดิ์
ค่ะ
ครั้งแรกเขาก็มีคำถามกันเยอะมากเลยคือคุณปริญเนี่ยเป็นมือเศรษฐกิจของพรรค
ใช่เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจทันสมัย
ถูกต้อง คือหนึ่งเป็นลูกชายของดร.สุภชัยพานิชภักดิ์
ใช่มือเก่าทางเศรษฐกิจของพรรคประชาธิปัตย์เก่า
ภาพก็คือภาพมือเศรษฐกิจระดับโลก
ค่ะ
ขณะเดียวกัน background เฉพาะตัวปริญ จบนอกเรียนมาทางด้านเศรษฐศาสตร์และการเงินการจัดการ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะทั้งนี้ทั้ง
ใช่แล้ว
แล้วก็
ก็เป็นนักวิเคราะห์ทางด้านเศรษฐศาสตร์นี่แหละ
ครั้งแรก ชีวิตการทำงานก็ทำงานทางด้าน ภาคตลาดเงินตลาดทุนนั่นแหละ นะครับเมื่อกลับมาเล่นการเมืองก็เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจทันสมัย
ใช่ต้องใช้ว่าหัวหน้าทีมเศรษฐกิจทันสมัยด้วยของพรรคประชาธิปัตย์
เราไม่เคยเห็น คุณปริญเนี่ยโชว์เก๋าหรือโชว์กระดูกทางการเมือง
ผลงาน
ในเชิงของการที่ต้องไปลุยอำนวยการเลือกตั้งนะแต่อยู่ๆตั้งคุณปริญเป็นผอ.เลือกตั้งผู้ว่ากทมสกมันก็เป็นเรื่องที่ประหลาดพอสมควรก็แปลกใจกันเยอะ
ก็ต้องดูจากนี้ไง ก็ต้องดูจากนี้ไงว่าจะเป็นอย่างไรเราจะมีแต่ภาพจำเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจทันสมัยอย่างเดียว
แต่คราวนี้สองประเด็นกระมังประเด็นที่หนึ่ง
ค่ะ
เราสนทนากับคุณนิพนธ์บุญยมณีไปแล้วใช่ไหมครับรองหัวหน้าพรรค
รองหัวหน้าพรรค อันนั้นมือเก๋า
เช้าวันนี้ คุณนิพนธ์บอกว่ากฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นมีข้อจำกัด
ค่ะ
ใครที่อยู่กับการเมืองระ ดับชาติ
มีตำแหน่ง
ใครที่มีตำแหน่ง
มีหมวก
ทางการเมืองระดับชาติแม้กระทั่งที่ปรึกษารัฐมนตรี
ไปยุ่งไม่ได้นะ
คุณจะลงมายุ่งกับการเมืองท้องถิ่นเลือกตั้งท้องถิ่นไม่ได้เลย
เดี๋ยวกระทบกับพรรคนะแล้วจะเป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นยุ่งไม่ได้เลย
ดังนั้นข้อจำกัดในทางกฎหมาย มือเก๋าจริงๆทางการเมือง
ลงมาแตะไม่ได้
ของประชาธิปัตย์โดดลงมายุ่งอำนวยการเลือกตั้งกทมไม่ได้
ใช่เพราะมันเสี่ยงเดี๋ยวจะกระทบกับการเมืองภาพใหญ่ของพรรคไป
นี่ก็คือข้อจำกัดประการแรก
ใช่ค่ะจึงเป็นที่มาที่ต้องตั้งคนนี้
เป็นคำอธิบาย ทำไมจึงต้องเป็นปริญ
ค่ะ
อย่างที่สอง คุณนิพนธ์บอกว่าอย่ามองแค่ตัวคุณปริญ ยัง มีการตั้งระดับรองผอ.เลือกตั้งกทมอีก9คนด้วยกัน
ใช่แล้ว
แบ่งเป็น9ภารกิจ
9ภารกิจและหลายคนก็อาจคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นชื่อแล้วก็เป็นอดีตสสอดีตผู้สมัครเป็นอดีตผู้สมัครของปชป.
ไม่มีตำแหน่งระดับชาติก็แล้วกัน
มาก่อน ไม่มีตำแหน่งค่ะปลอดภัยมากนะคะสามารถที่จะมาคุมเกมตรงนี้นะคะร่วมผนึกกำลังตรงนี้
ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างเช่
ค่ะ
น ในระนาบรองผอ.เลือกตั้งประชาธิปัตย์ตัวอย่างเช่น
คนแรกถ้าพูดหลายคนคุ้นและจำกันได้แน่นอนนะคะหล่อเล็กค่ะหม่อมหลวงอภิมงคลโสนกุลเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายยุทธศาสตร์การเลือกตั้งค่ะ
ถัดไปครับ
ท่านต่อมาหลายคนคุ้นนะคะเป็นอดีตที่เคยทำงานที่สภาพัฒน์มาก่อนแล้วก็อยู่ประชาธิปัตย์ยาวนานมากดร.ธราดลเปี่ยมพงสารคนนี้เขาจะเป็นรองผอ.ฝ่ายนโยบายและแผนและอีกหนึ่งชื่อนะคะคุ้นไหมคะคุณณัฐบรรทัดฐานเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการการเลือกตั้งและแน่นอนชื่อนี้ต้องคุ้นแน่นอนพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยค่ะจะมาเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายมวลชนสัมพันธ์ยังมีคุณเกียรติฟ้าเราหะพรสวรรค์เป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายกฎหมายแล้วก็ทายาททางการเมืองคนหนึ่งคุณเจนจิรารัตนเพียรมาเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
โอเค โอเคสรุปนะ
มี
ในระนาบรองผอ.เลือกตั้งที่มีอยู่9คนตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยงานคุณปริญผอ.เลือกตั้ง
ค่ะ
คุณปริญชื่อชั้นกระดูกทางการเมืองในมิติของการเลือกตั้งถึงไม่ถึงนั่นก็เรื่องหนึ่ง
ค่ะ เป็นมือใหม่
สถานการณ์ มันจำกัดสถานการณ์มันบีบเมื่อตั้งคุณปริญ ในระนาบรองมันก็ต้องแข็งแรงจะสังเกตส่วนผสมของในระนาบรองทั้ง9คนนะ
ใช่ก็มีทีม
มีทั
หลายเจน้
งรองผอ.เลือกตั้ง ที่เป็นไอดอล ของคนรุ่นใหม่ ในกทมมาก่อนอย่างเช่นหล่อเล็ก
หล่อเล็กหม่อมหลวงอภิมงคล
มีมือที่ มีชั้นเชิงมีทักษะในเรื่องของมวลชนสัมพันธ์อย่างสูงยิ่งคือเล่นกับชาวบ้านเป็นอย่างเช่นวิชัยสังประภัย
อันนี้วางถูกตัวมากฝ่ายมวลชนสัมพันธ์
ขณะเดียวกันก็จะมีมือโซเชียล มีอยู่รองหนึ่งดร.อะไรอ่ะเป็นมือโซเชียล เปิดแนวรบในโซเชียลมีเดียก็เรียกว่าครบ
ที่เขาบอก ใช่แล้ว
โอเคประมาณนี้อ่ะโอเค